สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชมพระอาทิตย์ทรงกลดกันนะคะ พี่น้อง วันนี้พระอาทิตย์ทรงกลดวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ที่ที่สิบสามค่ะสิบสามสิงหาคมนะคะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ สวยมากนะคะ วงใหญ่สวยมากเลยนะคะ มาดูด้วยกันนะคะ พี่น้อง สวยไหมคะเจ๊ตุ่มเลื่อนกล้องให้ดูนะคะ เจ๊ตุ่มเขาเลื่อนกล้องให้ดูนะคะ พี่น้องโอ้ยสวยมากเลยค่ะ ใหญ่มากขอพรด้วยกันนะคะ ขอโชคขอลาภขอความสุขขอความมั่งคั่งขอความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยจงไหลมาเทมาคิดดีทำดีสิ่งดีๆจงไหลมาเทมานะคะ ขอความสุขความเจริญความรุ่งเรืองจงไหลมาเทมานะคะ ขอ ให้โชคดีมีชัยค่ะ ขอครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยครับข้าจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจงไหลมาเทมาค่ะ คิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะโอ้ยสวยมากเลยค่ะพี่น้องมาเห็นช้าไปเนาะเนาะ เมฆกำลังจะก่อตัวเข้ามานะคะ เห็นช้าไปหน่อยหนึ่ง สวยมากเลยค่ะ วงใหญ่มากเลยนะคะ พี่น้อง สวยมากเลยนะคะ เจ๊ตุ่มเห็นช้าไปนิดนึงค่ะ เมฆกำลังก่อตัวเข้ามานะคะ ขอความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยจงไหลมาเทมานะคะ ขอฝนด้วยค่ะ ขอให้ฝนตกด้วย ฝนแรงค่ะ ขอฝนด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ โอ้ยมันสะท้อนแสงเจ๊ตุ่มก็ไม่รู้ถ่ายชัดหรือไม่ชัดนะคะ พี่น้องมาดูด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอโชคขอลาภขอพรด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ